กราบสวัสดีครับ อันเป๋นนงเป๋นนอ วันนี้ขอย่างขอจาก่อนเน่อ วันนี้มากิ๋นจิ๊นไก่ครับผม <laughs> วันนี้จะยำไก่แบบสูตรเร่งด่วนเลยครับ ต๋อนแรกก็จี่พริกจี่หยังอย่างตี้เฮาหันก่อนครับ กับข้าวกับป๋าเมืองนี่เยียะง่ายครับผม แต่กิ๋นเนี่ยสุดยอดเลยครับ ลำครับผม อันนี้สูตรไปเลยไปเซยของผมนะครับ จะใส่กะปิตวยอะ <laughs> จี่กะปิด้วยครับ จี่กะปิ จี่พริกเรียบร้อยครับผม แล้วตี้ขาดบ่ได้เลยนี่ก็คือ สุดยอดเลยครับ อันนี้ยำไก่เนี่ยขาดบ่ได้เด็ดขาดครับผม ต๋ำพริกต๋ำหยังเรียบร้อยครับ ของผมเนี่ยจะเอาไปส้มน้ำมันก่อนครับ เขาเรียกว่าเอาไปจาวไอ้เนาะ เอาไปส้มน้ำมันหมอกมันหอมสะดุ้งได้สักกำ ก็เอาไก่ถอกเข้าใส่เลยครับ อันนี้ฉีกเรียบร้อยครับผม แต่สังเกตยำไก่ของผมข้างในบ่มีอะ <laughs> มันหายไปไหนหมดบ่ฮู้ <laughs> แสดงว่าไว้ใจ๋บ่ได้เนาะ ไว้ใจ๋ตั๋วเก่าบ่ได้ครับ ขนาดตั๋วเก่าฉีกข้างในยังหาย ใส่ผักใส่หยังเรียบร้อยครับผม บ่ผ่อแล้วครับ ยำไก่แบบเร่งด่วนแบบง่ายๆ ครับผม ผ่อละ โอ้ เหมาะอยู่เด้อ อาหารแบบเหนือแบบเมืองบ้านเฮาครับผม ผ่อละ อย่างหอมอย่างคือครับ มันตึงสาบมะแข่น สาบหอม สาบหยังฮู้ครับ มันเอาเข้าจ้ำเข้ามือมันตึงเหมาะครับผม นี่แหละครับ ยำไก่แบบง่ายๆ แล้วเร่งด่วนครับผม ใส่หอมป้อม ใส่ผักไฟลงไปนี่ ป๊าดโธ่ ตึงหอมคือขนาดครับ ผ่อละ น้ำแดงปะลึง ถ้าจะเผ็ดพ่อง <laughs> ผ่อน้ำแดงปะลึงเนาะครับ เออ อย่างคืออย่างเหมาะครับผม มาครับผม ยำกอยด้วยกั๋นครับ ยำกอย <laughs> อ๋อ อย่างน้ำแดงปะลึงนี่ อย่างเหมาะครับ เป๋นเมนูตี้เยียะง่ายครับผม แต่วันนี้บ่ขอใส่หน่อเน่อ บ่ขอเกี่ยวข้องกับหน่อทั้งสิ้นครับผม ยั้งก่อนเนาะ เป๋นนงเป๋นหน่อนี่ขอเว้นขอจาขอยั้งกำเต๊อะ กิ๋นหลายคาบละ ป้อจะแตงออกก๋างหลังเอ้ ขนาดซอยศูนย์จิ๊นหื้อไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คยังบ่กิ๋นเนาะ